เซอร์ไพรส์ทั้งบ้าน เจนนี่ รัชนก ยิ้มแก้มปริ เฉลยเพศลูกคนแรก ลูกคนแรกชายหรือหญิง ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่คุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับสามี ยิว ฉัตรมงคล โดยทั้งสองคนก็จูงมือเข้าพิธีวิวาห์ไปแล้ว ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา และตอนนี้เจนนี่กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก โดยเธอได้อัปเดตอาการแพ้ท้องและเรื่องราวชีวิตคู่ต่างๆ ผ่านโซเชียลและช่อง ยูทูป อยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงวันรู้เพศลูกนั่นเองจ้า โดยเธอเผยแพร่คลิป คุณแม่เจนเซอร์ไพรส์ทั้งบ้าน รู้เพศลูกแล้ว ผ่านช่อง ยูทูป ยิวเจน Channel ซึ่งที่ผ่านมาหนุ่มยิวพูดมาตลอดว่าอยากได้ลูกชาย แต่ด้านเจนนี่บอกว่าลูกคนแรกอยากให้เป็นผู้หญิง ผลสรุปคือลูกคนแรกได้ลูกผู้หญิงสมใจเจนนี่จ้า และทางยิวก็ได้โทรไปบอกเพศลูกกับคุณแม่ต่อ สำหรับชื่อลูกสาวนั้นยังไม่ได้เคาะว่าจะตั้งชื่ออะไรกันแน่ ทางทีมงาน teenny.com ขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยค่ะ